สวัสดีครับมื้อนี้ เป็น EP แรกของ การสอนกีตาร์ลายพิณของศิลปิน ไม้เท้าขาวนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พ่อใหญ่สิมาสอนแบบ เล่นแบบในฟอร์มของ G minor นะครับ แต่ถ้าเรามาเล่นใน A minor นะครับ เพราะว่าสิบอกตัวโน้ตสิได้บ่เพี้ยนนะครับ สิเล่นเป็นมีลามีนะครับคือพิณเลยนะครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่สิสอนที่เล่นไปเมื่อกี้ แต่เสียงสูงขึ้นหนึ่งห้องนะครับ จาก G minor มาเป็น A minor นะครับ อันนี้เป็น ดีด ลา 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 โด เร ลา โด แล้วตบมาเร ได้ปะครับ ลา โด ลา โด ลา โด สองพยางค์ ลา โด โด เร ลา โด เร ตรงนี้ก็จะอยู่เฟสที่ 5 นะครับ สองพยางค์เหมือนกันก็คือ มีซอน มีซอน มีซอนแล้วก็มา โดเร ได้บ่ครับ มีซอนนี่ มีอยู่เฟสที่ 5 สาย 2 นะครับ สาย 2 เฟสที่ 5 ซอนนี่อยู่สาย 2 เฟสที่ 8 ดีด กดแล้วก็ปล่อยนะครับ อันนี้เป็น hammer on อันนี้เป็น hammer on เนี่ยสองโน้ต มีซอน แล้วก็มาขึ้น ลำเตย ตรงนี้เราลงมาสาย1เฟสที่5แล้วตบมา ลาเอ้ยลาที สองรอบนะครับ ลาที ตบ ดีดล่าแล้วตบลงซอน ลงที่แล้วครับ ซอน ลงมา ลาทีละทีละซอนลาทีละทีละซอนลาทีนี่ full off ออกนำ ขึ้นมาสาย3มาโน้ต เลเฟสที่7นะครับสาย3นะครับเฟสที่7กามาลาลาโดเลครับ ลาโดลาลา เลลา แล้วก็มา มี เราลงมาเลขึ้นมาเลสาย3แล้วก็ปล่อย ไปสาย3ดีดตะปบลง เฟสที่5โน้ตโด โดดาโดดาโดเรมี ซอน ลา มี เลมี เล โดเล แล้วมาที่นะครับที่อยู่สาย3เฟสที่4สองรอบ ลา ลาเลก่อนนะ ลาเล ลาที ลาซอน ลาที เล โด ทีลา ค่อยๆเล่นไปมันจะนี่ มาเล่นลำเพลิน โน้ตซอนสาย2เฟสที่8ซอนมีลาซอน เลลาโด ลาโดละไป แล้วก็อีกเที่ยวนึง มันจะนี่ รอบที่3นี่ ดีดโด ตบเล สาย3เฟสที่5กับ7นะครับโดเล แล้วก็มาสาย2เฟสที่8แล้วก็มาโน้ตมี สาย2เฟสที่5แล้วก็ ลามีโดเรมี ลาซอนมีเลโดเรมี เอาเทื่อเด้อลามีลามีโดเรลามีลาลามี โดเรมีซอน ลาซอนลาซอนมีเลโดเรมีลามีโดเรมีลาซอนมีเลโดมี แล้วก็ลามี ลามีโดมี ฟามีลาฟามี ฟามีลาฟาลามี ลามี โดมีฟามีลาฟามี ฟาฟาลาฟาลามีเลโดเรมีลามีโดมี ลาซอนมีเลมีโด ลา โด เอาส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝึกให้ได้เด้อ เอาใหม่เด้อ ลามี ลามีโดเรมีซอล ลาซอลมีเรโดเรมีลามีโดเรมีลานี่ลาตัวนี้ลงมาสายหนึ่งเฟสที่5เด้อเสียงสูง ลา ลาซอนซอนขึ้นมาใส่สองเฟสที่8แล้วก็ปล่อยปล่อย ลาซอนมีเรโด เร โดเรมี แล้วก็จะมาเล่นลา มีโดเรมีฟามีฟามี ลาฟา ลามี ฟาฟาลาฟาลา ลาอะลาฟามีลาฟามีเรเรเรโดเรมี ฟามีโดเรมี ลาซอนมีลาซอนมีเร มี ลาลามีโดเรมีลาซอนมีเร แล้วก็ มาโด เดี๋ยวสิพาสอนไหลเลยในเทปต่อไปนะครับ เอาซ้ำนี้ก่อนเด้อสอนหลายพ่อใหญ่ก็งง เอาอีกเทื่อนึงนะครับเด้อเดี๋ยวสิเล่นให้ฟัง เป็นลำเพิ่น เอาสนิทก่อนนะครับ เดี๋ยวเราสิมาไหลกันในเทปต่อไป EP 2 ฝาก EP แรกด้วยครับซอย กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้นำแน่กดติดตามให้นำด้วยครับ ในช่อง YouTube ของการ ของสอน กีตาร์ลายพิณศิลปินไม้เท้าขาวนะครับ พอดีซื้อย่าแน่ก็เลยหายไปนิดนึง ฝากเป็นกำลังใจให้นำด้วยครับสวัสดีครับ